บ้านผักคูคูสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำวิธีผสมปุ๋ยชุดทดลองขนาด 1 ลิตรนะคะ เตรียมอุปกรณ์ น้ำ 1 ลิตรค่ะ ภาชนะใส่น้ำไว้
Just the two of us.
เทใส่ทีละซองก็ได้แล้วคนให้เข้ากันกับน้ำ หรือเราจะใส่พร้อมกันลงไปเลยทีเดียวก็ได้นะคะ แต่เราจะต้องผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะ
Just the two
ปุ๋ยของเราจะได้ไม่ตกตะกอนค่ะ
Building them castles in the sky. Just the two of us.
คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้เวลาไม่นานค่ะ ปุ๋ยของเราละลายน้ำไว
We look for love, no time for tears.
แบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นแม่ปุ๋ยชุด A กันนะคะ
It don't make no flowers grow. Good things
คนทุกอย่างให้เข้ากันกับน้ำเลย
Not to those who
สังเกตดู
too late.
จะต้องไม่มีตะกอนอะไรแล้วนะคะ เทใส่ลงไปกรอกใส่ขวดไว้
Just the two of
ต่อมาชุดแม่ปุ๋ย B ทำเหมือนกันเลย เตรียมน้ำ1 ลิตรค่ะ ชุดปุ๋ย B ของเราจะแยกเป็น 6 ซองเล็กนะคะ ถ้าแบบแห้งเราจะเก็บไว้ได้นานค่ะ แต่ถ้าเราผสมแล้วจะเก็บไว้ได้นานประมาณ 6 ถึง 1 ปี แต่เราจะต้องเก็บไว้ให้พ้นแสงนะคะ เพื่อรักษาคุณภาพของปุ๋ยของเราเวลาไปใช้ต่อในการปลูกผัก จะมีคุณภาพเหมือนเดิมค่ะ เก็บไว้ให้พ้นแสง เก็บไว้ให้พ้นกับความชื้นอย่างเงี้ยนะคะ คนให้เข้ากันเหมือนเดิม อาจจะคนนานหน่อยนะคะ ปุ๋ย B ของเรามีแร่ธาตุหลายตัว อาหารหลายตัวค่ะ เทใส่เตรียมกรอกเข้าขวดเหมือนเดิม สังเกตดูไม่มีตะกอนนะคะ เทใส่กรอกน้ำไว้ จบแล้ว